เอาละเฮ้ยไว้การบ้านค่อยให้แม่มาเอาแล้วกันฉันคงไม่ไหวแล้วอะทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ย ไปเถอะว่า ชั้นใต้ดินนี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับอะไรเหรอคือว่าสมมุติว่าคุณครูไม่อยู่ในเกมนี้เลยได้ไหมครับ คุณครู ว้ายคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้ว มาเถอะนะ มาเล่นกับครูในน้ำช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์พอดีไม่เอานะครูใครจะมาเล่นกันในน้ำเล่าโอ้ยคุณครูกลับไปตรวจการบ้านไปการบ้านไม่มีสิ่งที่มีนั่นก็คือการเล่นสงกรานต์ ยังตามมาอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหเสียงใกล้มาก จืยังคงมาอย่างต่อเนื่อง ต้องค่อยๆอ้อมไปแล้วกัน ไฮ้ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงโอ้โห ไม่น่ามาเอาการบ้านตอนนี้เลยไอ้ตายเถอะ ถ้าฉันโดนคุณครูจับได้แล้วก็คุณครูต้องเอาไม้นั่นน่ะแหย่ตูดไอ้ไม่ใช่ตีตูดฉันแน่เลยฉันไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นเด็ดขาดเปิดโอเคมีตรงนั้นอีกเครื่องหนึ่งเครื่องสุดท้ายแล้ว มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเฮ้ยโอ้โหในน้ำมันหนืดนี่ฉันว่ายท่าฟรีสไตล์ไปเลยได้ไหมเนี่ยเอาละทางหนีทีไล่เปิดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสั่นกระจายอย่างงี้เฮ้ยคุณครูคุณครูอย่ามาคุณครูคุณครู เฮ้ยเฮ้ยคุณครูจะไปทางไหน ไม่ไหวแล้ว เราต้องหาทางหนีเราต้องหาทางหนีเร็วที่สุดไปเร็ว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 ไปไหน จะไปไหนกันฮะ ไม่บอกฉันต้องรีบหาทางออกจากที่นี่เร็วที่สุด นี่ทางออกทางออกคุณครูคุณครูอย่ามาคุณครูเดินถอยหลังคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้วเร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ yes แปลงร่างเจ้าวัวกระทิงควิดโอ้โหจมูกบานมากนี่จมูกบานขนาดนี้เนี่ยขอยืมไปเป็นจานดาวเทียมได้ไหมครับปล่อยไปเลยเฮ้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 ยมันหัวเราะเป็นเสียงฮ่าฮ่าฮ่าด้วยค่ะต้องคอยระวังดีๆ <laughs> ฉันน่ะนะหัวเราะดังแล้วก็สวยกว่าใครๆอุ้ยไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยจมูกก็อย่างกับซูเนโอะซูเนโอะอะไรจะหน้าตาดีขนาดนี้ เฮ้ยไอ้เจ้าเด็กนี่มันวอนฉันแล้วมันวอนเฮ้ยเราจะทำยังไงดีถ้างั้นปล่อยกระสุนใหญ่ไม่โดนเลยสักกระติดเดียว เหลือพลังอีกแค่สองเท่านั้น <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจ้าหญิงที่แสนสวยอย่างฉันให้ แกเร็วไปสิบปีแล้วมั้งเจ้าหนู อึ๊บโอเคอ้ายเหลือเหลือพลังอีกแค่หนึ่งเดียวค่ะไปกันเข้าไปใกล้ๆแล้วปล่อยเลยปวดหัวโอ๊ยปวดหัวเหลือเกินทำยังไงดีแบลบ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 อ้ายตายแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนร่างอ้าวอ้าปวดหัวแล้วจ้ากินยาแก้ปวดไหมน้องสาวแบลบแบลบรูแบลบแบลบแบลบรู เอาละโอ้ยดาวดาวจานดาวเทียมเรียบร้อยโอ้ยน่าอยู่เลยแหว แหว ได้โปรด
และนี่แหละคือ map ที่สมศักดิ์ศรีที่สุด มันคือ map การปาผมเป็นแชมป์ปาหิน เอาละผมจะเริ่มจากกระดาษอันนี้ ถ้าสมมุติว่าผมปาไปผิด ดินสอข้างบนนั้นจะมาถูกหัวผมแล้วผมก็จะตายทันที เอาละ เพื่อ เพื่อ หยิบสิวะ
แม่ง เออ เออเดี๋ยวก่อนเออไม่ใช่อันนั้น
อึ๊บ ฮึบ
เออพอเถอะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีฝอย มีฝอยน้ำแข็งด้วยตรงเนี้ย
หิมะตกหิมะตกเขาเรียกไฟน้ำแข็งไงหิมะตกเลย
วู้ Jingle bell jingle bell jingle all the way แมวเป็นลมแมวเป็นลมเอายาดมให้แมว
เป็นที่ให้เรากดปุ่มดูสิว่ามัมมี่ลองเล็กจะพูดอะไรกับเรา ฮะ ปูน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 
ตอนนี้เรายังหาหมีนะหมีไปไหนหมีไปหาแม่มันหรือเปล่า แป๊บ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 รีก่อนรีรีรี โอเคหมีอยู่ไหนหมี ฮัลโหลกระต่ายยังอยู่นะคะ
อีบ้า เอาเรื่องนี้ค่ะคุณสุดหล่อ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะคะหน้าคุณนั่นน่ะติดขี้ฉันเปล่าคะ <laughs>
คุณผู้หญิงครับเก็บทรงนิดนึง
โทษทีค่ะฉันไม่เคยเห็นใครที่เอาขี้ป้ายหน้ามาก่อนเลย ดูแบบเทสดีมากๆเลยค่ะ
ว้ายบ้าตาย
หน้าตาก็ดีแต่ทำไมถึงเอาขี้ป้ายหน้าสงสัยจะเป็นบางหน้าพันธุ์ใหม่ว้ายอีเหม็นชะมัดเลยอ่ะว้าย ร้านอิตาลีเปิดแล้วร้านอิตาลี
นายเป็นสปอนบ๊อบเหรอ
ใช่ฉันคือสปอนบ๊อบ
อืมอย่ารอช้าที่จะเข้าไปหาไก่งวงตาย
เอาละค่ะขั้นตอนแรกคือการดึงขน
อืมคุณแม่ครับช่วยดึงขนผมเบาๆได้ไหมครับผมรู้สึกเจ็กจี้ดึงให้หมด แม้แต่ขนตูดก็ต้องดึง
เรียบร้อย
โอ้โหทำดีมากเลยนะเจ้าลูกชาย
ต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอามือใส่เข้าไปในอ่า ตูดเหรอ อ๋อเป็นการล้วงไส้นะคะ
เอิช ปอด ม้าม ตับ
ต่อไปต่อไปอุ้ยเวลาจะหมดแล้ว
หัวใจ
อีกอันเดียว
เออลิ้นปี่
เรียบร้อย
ดีมากไอ้หนุ่มตอนนี้เนี่ยแม่จะสอนแกทำขั้นตอนต่อไปพอเราเอาเครื่องในออกมาแล้วเนี่ยให้เรามาดมนะ
ไม่ใช่ละแม่ค่ะ
ตึงจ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 ึงโอ้ยพวกนายช่วยฉันด้วยพวกนาย
อะ อะไรอะอะไรอะ
ออก
พวกนายฉันติดอยู่ในตอนคริสต์มาส
เหรอ เห็นแล้ว
แล้วนายไปวางทับตัวเองทำไมอะ
Help me ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ตรงนี้อ้าช่วยด้วย
ถึงเวลาของ The Voice ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง
เราชาวนาอยู่กับควายโอ้โหกดไลค์เลยอ่ะ
ได้แค่คนเดียวเองนะเนี่ยผู้แข่งขันคนที่สองดาจิมแรปโท ผมดาจิมแรปไทยก็ไปฟังได้ไงผมจะโทและจะโท
โอ้โหผมหันแค่คนเดียว
อ๋อเราต้องให้หันสามคนนี่ไอ้ป้านี่มาเลย ชีเดดิเดชูซาแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยจอนหันคนเดียว
ลองกดไปมั่วๆดูก่อนแล้วกันเฮ้ยอีนี่ได้
จังใดก็บ่รู้เดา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 โอ้โหชอบกันใหญ่เลยอ่ะฉันชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะเลือกมาได้ยังไงอ่ะสุดยอด
ขอให้ทุกคนกลายเป็นกล้วยให้สนุกนะเฮ้ยเป็นกล้วยหมดแล้ว
เย้ทุกคนมาเป็นกล้วยซึ่งกันและกัน
เอ ร้องเพลงพร้อมกันไม่อยากกล้วยไม่อยากกล้วยเรากล้วยหอมแกกล้วยน้ำว้า
นี
เขียวรออยู่จนจะ
อุ้ย
่
กลายเป็นสีดำแล้ว
นี่คือด่านเก้าอี้สาธารณะเราจะเห็นว่ามันจะเป็นตะแกรงคล้ายๆกับเก้าอี้สาธารณะและทุกคนกระโดดไปแบบง่ายดายส่วนฉันส่วนฉันกระโดดไม่ขึ้นโอ้ยฉันอ้วนเอ้าฉันติด
อ่า
ฉันติด
นายต้องเด้งชิงเด้งชิง
ได้ข่าวว่าตัวก็พอๆกัน
เอ๊ะ
ถอยหลังเร่งขึ้น
มาแล้วอ่า
ชิงหลังเราชิงหน้าชิงหลังชิงหน้า ชิงหลังชิงหน้า
มาแล้ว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 รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ชิงหลังชิงหน้า
เด้งหลังแล้วเด้งหน้า
อึ๊บเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหลังเอ๊บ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 
ลุงชอบ Cartoon Network มากเลยนะ map นี้เขาบอกว่าชื่อ map ว่า Cartoon Network ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Cartoon Network ยังไงแต่รู้แน่ๆก็คือลุงแม่งเมาแล้วเนี่ยเมาคลื่น ส่งลุงขึ้นไป หานาซาที อืมอย่างงั้นอืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งแทงตูดลุง อืม โอ้ นี่ละเนี่ยที่เขาเรียกว่า Cartoon Network ปิ้ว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 โอ้โหลุงอยู่ไหนเดี๋ยว อ้าวลุง ลุงคะ ฮัลโหลลุงได้ยินผมไหมลุงได้ยินแต่ลุงขึ้นมาไม่ได้
พี่ไม้มาเร็วพวกเราในทางเทคนิคแล้วฉันคิดว่าทางนี้น่าจะไปได้
เฮ้ยเอาเฮ้ย
อ้าวใครแล้วบันไดใครวะเนี่ย
<laughs> แป้งไง มันตกเหวมันตกเหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหฉันเสียสิบพี่
เออ อู้
นี่เตาอบ
ไมโครเวฟจืดจืดดืดดืดไมโครเวฟ
อ้าวเข้าไปทำไมอ่ะ
คอโดนปิ้งจืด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 คอโดนปิ้งอ้ายอร่อย
มามาพี่มาพี่มามามาอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้มีอืม
ใครฆ่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพวกเรารีบเก็บเถอะไอเรนโบว์นี่มันซ่ามากเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะโอบล้อมเราแล้วพวกเรา หนีแล้ว อะไรเหรอ เอาล่ะแกไปเล่นใหม่เหอะอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้มีคน
มีคนอยู่ดีๆก็
ก็ติดกับดักเรานะคะ เอาล่ะไอตัวข้างในตายแล้วโดนบทขยี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเวรกรรมตามสนองเวรกรรมตามสนอง เดี๋ยว โอ้พระเจ้าทำยังไงดีอะ ทำยังไงดี เราโดนโอบล้อม ฉันจะวนอยู่อย่างนี้สามชั่วโมงฉันก็จะวน ก็ลองดูสิ มันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหว
อุ้ยโอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยและตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Happy Wheel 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 Happy Wheel Wheel Wheel
เล่นอะไรของพ่อ
พ่อจะพาลูกไปส่งโรงพยาบาลโอ้โห ไอ้มืดนี่มันทำอะไรพ่อไม่ได้หรอกตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุค ป้า โอ้ลูกพ่อขอโทษไอ้เจนี่ ตีลังกาไปเลยโหตอนนี้อยู่ในโหมด crazy โอ้โหก็ซิล่า เรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอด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 
ไหมอะไม่รอดหรอกพ่อครับดูตัวนั้นสิมันกินต้นไม้น่ารัก พ่อครับเราต้องรีบไปแล้วพ่อครับพ่อครับ
โอ้พ่อไปแล้วลูก
พ่อไม่รอผมเลย
พ่อบอกแกแล้วใช่ไหมว่าการเอาตัวรอดในยุคนี้เนี่ยมันต้องระวังให้มากนี่แขนพ่อขาดไปแล้วแต่ตัวพ่อยังไหวอยู่ไปแล้วจ้าโอ้ยแม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยผมขอมรดกของไอ้ตัวเล็กหมดเลยนะ
เลวมาก
เอาล่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับกอเอ๋ยกอไก่นะจ๊ะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในไอติมขอควายลองชิมไอติมละลายโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยฉันรู้ละวิธีของเซนกิก็คือเขาแบบแง่ออกมาอย่างนี้พี่ไม้นายอย่ามาบังทางบันไดฉันได้ปะขอร้องละ ขออ้า ฉันเชื่อว่าวิธีของเซนอ๋อ
คุณลุงครับได้โปรดมาเล่นกับผมหน่อยได้ไหมครับ
ไอเด็กนี่มันใครวะ อุ๊ย คนโลกไม่ต้องมายุ่งกับลุง ลุงจะไปแล้ว โอ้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 มือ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 ใครอะโอ้จับจับจับโอ้โอ้ฟินแปะ
พ่อเคยได้ยินเรื่องรถไฟผีสิงหรือเปล่า
ไม่เคยได้ยินนะลูก
นั่นแหละครับรถไฟผีสิง
อ้าวแล้วลูกเพิ่งบอกพ่อเนี่ยพ่อลงมาแล้วเนี่ยโอ้โหดูไอ้ลุงคนนั้นนี่โอ้โห
โอ้ยเจ็บจังเลยพ่อ
ลุงไปทำอะไรบนนั้นน่ะลุง
อืมลุงมาเล่นกายกรรมกวางเจ้าอะนะ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ฉันเองก็ ทำได้ ยังมันยังมีก๊อกสองไอ้น้องเฮ้ย
อ๋อ
พี่กิตพี่ไม้
ฮะ
พี่โบ
อ่ะ
พี่อิ๋วจุ๊บแจง
อ๋อ
ฉัน มันลงไปไกลมากมันลงไปไกลมาก ลงไปลึกลึกลึกสุดใจลึกสุดใจ แม่แม่ครับ
ถึงพื้นเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ยพวกนายฉันฉันเจอขี้ก้อนใหญ่
ว้าวไม่มีมนุษย์ต่างดาวหรอกมีแต่เอเลี่ยนขี้ก้อนยักษ์ว้ายอ๋อมันทำให้ฉันกลายเป็นขี้ด้วยเออสวัสดีครับพ่อ ขอเชิญรับชมหนึ่งบทเพลงจากผมจอหนวดจิ๋มวันนี้ผมมีความสุขเราสนุกกันอยู่บนอวกาศแล้วก็มีเอเลี่ยนมาดูผมผมกลัวมันแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ร้องเพลงต่อไป อ๋อแสดงว่าลุงแกเนี่ยอยากจะได้เอเลี่ยนเนี่ยอ๋อเอเลี่ยนรู้สึกสนุกกับเพลงของลุงจอหนวดจิ๋มมากเลยครับอยากจะรู้จักอุ๊ยเอาตัวมันเข้ามาอ๋อได้ข่าวว่าแกอยากฟังเพลงของฉันเหรอฉันจะให้แกฟังจนตายลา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 ปล่อยฉันไปเถอะนะ อือหือวันนี้อยู่บ้านคนเดียวอยากจะฝึกร้องเต้นตู่จำบาดูบ้างเอ๊ะมีคนอยู่ปะวะไม่มีคนอยู่อือหือโอ้โหหรือว่าจะเป็นตูดแบบนี้มันสั่นได้ยังไงขนาดนั้นเนี่ยตูดเหลืองก็น่ารักดูรู้สึกอยากขุดทองเอาละเริ่มจากการขมิบตูดโอ้ยทำไมตดแตกแล้วตดไม่หยุดเลยปูดปูดปูด
พยากรณ์อากาศวันนี้เป็นอากาศที่แจ่มใสมากๆโอ้โห
ฝนตกลงมาพอดีโอ้สายรุ้ง โอ้โหสายรุ้ง โอ้โหโคตรสายรุ้งมึงยังจะมีอันแรกอีกเหรอ
กวนทีนส์มาก
ยังก็น่าจะไปได้แล้วเอ้ย ไม่มาเล่นกันหน่อยเหรอ เอาไงดี มันมาจ่อแบบนี้มันจะกินฉันอยู่แล้วงั้นเราต้องค่อยๆกระดึบ อืด อืด มันตามมันตามมันรู้ว่าเราอยู่นี่ แล้วเราจะทำยังไงอะ ถ้าวิ่งถ้าวิ่ง อ๋อเป็นไงเป็นกันไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคฉันรู้แล้ว เราต้องวิ่งสับตีนแตกเลยนะคะทุกคน ห้ามมองห้ามอะไรเด็ดขาดห้ามหยุดห้ามทำอะไรก็ได้ที่เราแบบว่าเอ่อต้องรีบไปเร็วที่สุด อย่าตามมาไอ้ผีบ้า อุ้ยอุ้ยไฟมันจะเปิดทำไมอลังการงานสร้างอุ้ยเร็ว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 สาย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 ตรงนี้ตรงนี้ขวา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  ไม่อยากหันไปมองไม่อยากหันไปมองไม่อยากหันไปมองแต่ก็อยากหันไปมองเอาไงดีเดี๋ยวพอเราเข้าประตูแล้วเราหันกลับไปมองทันทีเลยนะฮึบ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 เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปไหนอะ